สำหรับผมอะผมมองว่าปีนี้มันเป็นปีที่แบบดู การเมืองไทยมัน slow life มาก
จะรู้อะไร
มันแบบแล้วมันไม่ได้ slow life แบบเหมือนแบบอืมพวกเราใช้ชีวิตกันแบบสบายๆเพื่อแบบ
เออ เออ
อะไรพวกนี้หรอกแต่คือมัน
ค่ะ
slow life คือมัน slow life สำหรับประเทศแล้วก็ slow life สำหรับประชาชนด้วย ทั้งใน
อืม slow life สำหรับเงินในกระเป๋าเราด้วย
แง่ของ เงินในกระเป๋าด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าความความเป็นประชาธิปไตยอะไรต่างๆเหล่านี้มัน
เออ อืม
slow เหลือเกินจนบางทีบางอย่างรู้สึกว่าเฮ้ยเข้าเกียร์ R แบบว่า reverse ถอยหลังหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะก็เลยแบบบางที
ค่ะเออ
เรื่องบางเรื่องเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันการขยับเขยื้อนของมันอย่างเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม
ก็แบบช้ามากช้ามากแล้วก็ มาถึงช่วงท้ายเนี่ยที่จะต้องมีการรอไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยก็เป็นอะไรที่เหมือนแบบเหมือน เหมือน pause ไว้เลยมันแทบไม่ใช่การแบบดำเนินไปข้างหน้าด้วยซ้ำมัน pause ไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันซึ่งก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าการทำประชามติมันจะทันหรืออะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือประเด็นอย่างประชาธิปไตยก็
อืม
slow life เหลือเกินเรื่องของเงินในกระเป๋าซึ่งก็ย้อนมาตั้งแต่สมัยแบบเรื่องของ
อืม
Digital Wallet
ค่ะ
เงินอะไรต่างๆก็แบบว่าอ้าวไหนบอกจะมาเป็นพายุหมุนก็กลายเป็นว่าดูไม่ค่อยหมุนเท่าไหร่เออก็มันดูจะไม่ได้ช่วยกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดู
อืม
slow slow ครับอืม
อ่า อันนี้เราคิดแบบอคติต่อรัฐบาลหรือเปล่า
อืม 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 อืมผมว่าไม่นะอันนี้พูดพูดตามตรงนะพูดตามแบบเนื้อผ้าที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าก็
อคติไหมแบบว่าเออ ค่ะ อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันก็ช้าจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ช้ามากช้าจนน่าตกใจซึ่งเรามีความเรามีความคาดหวังว่าอย่างน้อยๆอ่ะเออ
อืม
สักนิดนึงเราก็จะได้เห็น
ในฐานะรัฐบาลประชาธิปไตย
ที่ ก็เขาเคลมว่าเขาเป็นประชาธิปไตยไงซึ่งก็โอเคในเมื่ออยู่บอกอยู่เป็นประชาธิปไตยสิ่งที่อยู่ควรจะต้องสนับสนุนมากที่สุดก็คือการนำประชาธิปไตยกลับมาให้มันได้มากที่สุดซึ่งมันก็อยู่ในกฎหมายสูงสุดของประเทศซึ่งก็คือรัฐธรรมนูญนั่นเองผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้อคตินะผมว่ามันก็ดูตามเนื้อผ้า
อืม อ่าอ่าค่ะ อืม อืม อืม
ส่วนเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ทุกคนสัมผัสได้ทุกคนสัมผัสได้แล้วก็ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะมีประเด็นแบบส่วนตัวด้วยเรื่องของหนี้ส่งหนี้สินในครัวเรือนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็ค่อนข้างหนักแล้วผมคิดว่ามันหนักขึ้นด้วยเออเท่าที่เรามีโอกาสได้คุยได้แลกเปลี่ยนกับคนในหลายๆพื้นที่ก็คงไม่ใช่แค่แถวบ้านไม่ใช่แค่แบบว่าคนที่เราเจอเท่านั้นแหละแต่คนในแทบจะทั่วทุกภูมิภาคเท่าที่เราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพราะว่ารายการผมมันก็เป็นรายการสด
อืม ค่ะ อืม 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 อ่าแฟนๆรายการก็คอมเมนต์กันอืม
แล้วก็ มากันเต็มเลยภาคเหนือภาคใต้อีสงอีสานอะไรก็มากันหมดก็ตอนนี้มัน slow ไปหมดจริงๆครับก็มวลโดยรวมผมคิดว่าก็คือประเทศนี้
ค่ะ
slow life ไปนิดนึง
อืม
ครับผม
อืมค่ะ